หญ้ามันออกกำลังตายดี พอมันตายดีปุ๊บอ่าเดี๋ยวเราพอหญ้าตายเราใส่ปุ๋ยปุ๊บข้าวโพดมันก็เริ่มดีดตัวขึ้น พอดีดตัวขึ้นปุ๊บมันก็คุมดิน พอคุมหมดปุ๊บหญ้ามันก็ขึ้นไม่ได้แล้ว วันนี้ก็อยู่กับน้องแซงเป็นตัวแทนจากบริษัทโกบอสคอบดาวหัวเสือลูกโลกนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับโกพรชัยนะครับ
พอใจ ครับ
วันนี้ก็จะพามาดูผลว่าใช้เสือโซนซีนไปแล้วเป็นยังไง อยู่กันที่ตำบลกับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีโอ้ใช้ตัวเสือโซนซีนไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
กับใหญ่อำเภอบ้านโป่ง ก็ปลูกเราต้องปลูกข้าวโพดขึ้นมาสักประมาณสักสิบกว่าวันก่อนนะให้ได้หญ้าที่มันต้นให้พอสมควร
ครับ อ่าครับโก
ไม่ต้องให้มันแก่
ครับ
เออถ้าอ่อนแล้วมันจะตายง่ายหน่อย ก็ฉีดลงไป
ครับ
ที่บ้านนี้ก็ฉีดเป็นถัง
เป็นถังสองร้อยลิตร
ถังถังถังของลิตรใส่กันไปครึ่งกล่อง
ครับ
เนี่ยก็ฉีดฉีดลงไปประมาณสามวันสี่วันมาดูว่าพอเหลืองเหลืองตายเนี่ย
หญ้าจะเริ่มหญ้าจะเริ่มเหลือง
หญ้าหญ้าตายหญ้าตาย
อ่าหญ้าตายตายทุกหญ้าไหมครับโกะ
ก็ส่วนมากก็จะตายเกือบทุกหญ้านะเกือบทุกหญ้าถ้าหมูยังตายเลย
ครับ แค่หมูอย่างตายเลยครับ ตัวนี้ confirm ยืนยันนะครับ
ยายายากอยาปักไฟ
จากผู้ใช้ หญ้าบะควายหญ้า
ยาปักไฟถ้าอยู่ข้างๆทางถ้าเราซ้ำหน่อยเนี่ยตายดีหมดเลย
อ่า พอดีว่าวันนี้โกมีแปลงที่ซ้ำด้วยใช่ไหมมีมีตรงที่ละที่โกแกฉีดตัวเสือโซนซีนไว้นะครับ
มี
แล้วก็แกซ้ำไปสองรอบเพื่อแกอยากรู้
หญ้ามันใหญ่หญ้ามันใหญ่
ว่าหญ้าใหญ่เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้โกพาไปดูหน่อยว่าโกซ้ำไว้ตรงไหนดูครับไป
อ่า อ่าได้ได้ได้ครับครับครับไปนี่แหละครับ
ไปเลย
นี่นี่นี่
อ่ะ
ผมเห็นหญ้ามันใหญ่ไงจะฉีดฉีดฉีดซ้ำขึ้นมาเนี่ยตายตายดีตายหมดเลย
ตอนแรกตอนแรกมันใหญ่เขียวอย่างนี้เลยนะครับเนาะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แล้วโกโกฉีดยังไงครับเนี่ยมันถึงตาย
ก็คือเราฉีดในข้าวโพดฉีดไปก่อนแล้วตอนนี้ยามเรือก็เดินซ้ำกลับมา แค่นี้แหละ
อ๋อ เดินซ้ำกลับไปนะครับฉีดชุ่มฉีดเปียก
เออซ้ำกลับมา เออเอากระชุ่มชุ่มชุ่มมากประเก่ารอบหนึ่งฉีดซ้ำมาตายลงหมดเลย
ตายลงหมดเลยโหเห็นโกบอกว่าอะไรใช้กูโฟติเนตยังไม่ตายอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
อืม
ไอไอยาโกติเนี่ยนี่ก็ถ้ายามันแก่อะไรมันก็ไม่ตายนะ
ครับ
ไม่ตาย
แต่มาเจอไอ้เสือโซนซีนี่ตาย
อ่าตอนนี้ <laughs> พอฉีดชุ่มๆหน่อยตายเลย
ครับผมอืม
ก็เรียกว่ายาเขาก็ใช้ได้อะนะก็เป็นก็ก็ดี
ท้ายแล้วเดี๋ยวฝากโกไว้หน่อยนะครับว่า ใช้เสือโซนซีน แล้วเป็นยังไงบ้าง ประทับใจไหม
ครับก็ไอ้ไอ้ครั้งนี้ก็เพิ่งจะฉีดเป็นยาใหม่นะครั้งครั้งแรกครั้งแรกก็ทดลองฉีดก็คิดว่า
อ่าครับเป็น
ก็ยาก็ประสิทธิภาพก็ดีอะนะฉีดยาก็ตายดีอะไรดี ก็คิดว่าต่อไปก็คงจะก็จะใช้ยานี้แหละฉีดครั้งต่อๆไปอะนะก็ตายดีใช้ได้คุณภาพใช้ได้ครับอืม
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเสือโซนซีนครับ เสือโซนซีน เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม